ำลังวันฮานอยปกตินะครับ บนวันอังคารที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 นะครับ วันนี้เป็นวันข้างขึ้น ก็เหมือนเดิมนะครับ เราเน้นฮานอยปกติ บนเหมือนเดิมเมื่อวานหลุดไปนะครับ แต่ 2 วันก่อนนู้นเข้าเมื่อวานหลุด ก็สวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับ ของผมไม่รู้ว่ามันมีขึ้นหรือเปล่ามันผู้ติดตามยังไม่ถึงพันนะครับประมาณ50-60 คน ก็ยังไงก็ถ้าเข้ามาแล้วก็ฝากช่วยกดติดตามกดไลค์ให้หน่อยนะครับ จะได้ไลค์ได้เต็มระบบเดี๋ยวรอคนเข้าชมสักแป๊บนึงนะครับ รอคนเข้าชมสักแป๊บ มาครับมาจะเรามาดูเลขกำลังวันก่อนนะครับ เลขกำลังวันวันนี้ วันอังคาร วันอังคารก็ถ้าอันนี้จะเป็นอังคารธรรมดานะครับ มี3 0 5 7 4 8 1ส่วนฝั่งนี้จะเป็นข้างขึ้นนะครับ ข้างขึ้น จะเป็นข้างขึ้น อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ วันนี้รีบปริ้นออกมา มีเลข5เลข9 4 7 2 6 0นะครับสำหรับเลขกำลังวันอังคารธรรมดากับวันอังคารข้างขึ้นนะครับนี่นะครับมันชี้ไปอยู่ในวันอังคารธรรมดากับวันอังคารข้างขึ้นนะครับ เราจะเน้นบนอย่างเดียวนะครับ บนนอยปกตินะครับ ล่างไม่มี ล่างไม่มีเอาครับ ดูกันได้เลยสำหรับเลขกำลังวันเนี่ยมันจะหาได้ทั่วไปนะครับ มันมีอยู่ในโซเชียลแต่ว่าอันนี้จะแม่นสุดแล้ว ส่วนมากจะออกตามแนวเนี่ยนะครับนี่วิธีจับเลขกำลังวันชุดนี้นะครับ มันจะออกเลขติดกันเนี่ยครับ ออกเฉียงฝั่งทะแยงซ้ายทะแยงขวา แนวนอน แนวตั้งนะครับ แล้วก็ถ้า3ตัวมันก็จะเป็นอย่างนี้ก็มีนะครับเนี่ยเป็นซิกแซกเป็นซิกแซกก็มี มาครับ ต่อไปดูแผ่นที่2กันเลย เดี๋ยวผมอาจจะวน2รอบก็ได้อะไรเอามารอบแรกก่อนสำหรับคนที่เข้ามาแล้วนะครับ ถัดไปนี่ครับวันอังคาร สรุปสถิติ6อย่างนะครับ มาดู6อย่าง ใกล้ๆ6อย่าง6อย่างสถิติที่ออกมากสุดวันอังคารนะครับ ก็คือ0 6 8 9 5 หลัก10ที่ออกมากที่สุดคือ0 3 6 2 8เรียงลำดับกันลงมานะครับ หลักหน่วย9 6 0 8 5 นะครับต่อไปก็เป็นสถิติที่ 2 ที่เลขออกบ่อยที่สุดของวันขึ้น 5 ค่ำนะครับ ขึ้นแรม 5 ค่ำเลขที่ออกก็คือ 90632 นะครับ 90632 หลัก 10 ออกมากที่สุดคือ 63028 นะครับ หลักหน่วย 950 127 นี่เท่ากันนะครับ ผมเลยต้องเพิ่มมา มันสถิติออกเท่ากัน เลขที่ไม่เคยออกนี่นะครับ เลขที่ไม่เคยออกวันขึ้น 5 ค่ำมี 1 4 1 5 4 7 7 2 7 7 8 4 นะครับ เลขที่ไม่เคยออกเดี๋ยวเราจะมาสรุปทีหลังนะครับ เพราะว่าผมตัดมาให้แล้ว สถิติต่อไปนะครับสถิติที่ 3 เลขออกเดือนพฤศจิกายนเลขที่ออกมากที่สุดเรียงตามลำดับลงมาคือ 1 6 7 2 3 นะครับ หลัก 10 7 1 3 9 2 6 ครับ หลักหน่วย 1 6 0 2 4 8 เนี่ย 3 ตัวที่อันไหนที่มันเป็น 6 นี่ก็คือ จะออกเท่ากันนะครับ ที่เป็น 6 มาอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้นะครับ คือสถิติจะเท่า เพราะผมจะเอาแค่5ตัว ส่วนเลขที่ไม่เคยออกเดือนพฤศจิกายนนะครับ 6 3 6 5 8 5 นะครับ ต่อไปสถิติที่ 4 สถิติที่ 4 คือสถิติเดือนอ้ายนะครับ เดือนอ้าย ออกมากที่สุดคือ 7 0 8 2 4 5 นี่สถิติเท่ากัน หลัก 10 นะครับ หลัก 10 มากที่สุดคือ 7 2 3 แล้วก็ 4 0 1 เท่ากัน แต่ว่าน้อยสุดนะครับ หลักหน่วย 8 0 5 7 6 ครับเห็นไหมครับ เลขที่ไม่เคยออกเดือนอ้ายนะครับ 1 3 3 9 6 3 8 2 6 6 9 9 นะครับ ก็ไม่ทันไม่เป็นไรครับผมจะวน2รอบมาต่อไปถัดไปสถิติที่ 5 สถิติที่ 5 คือสถิติเลขออกวันที่ 25 นะครับ เลขที่ออกมากที่สุดคือ 6 8 9 0 7 5 0 7 5 นี่ออกเท่ากัน หลัก 10 7 5 8 นะครับ แล้วก็น้อยสุดคือ 1 3 แล้วก็ 6 หลักหน่วย 4 9 6 แล้วก็ 2 0 แล้วก็ 8 ออกเท่ากันนะครับ เหมือนเดิมที่มี 6 ตัว เลขที่ไม่เคยออกวันที่ 25 นะครับ ก็อันนี้สามารถตัดออกได้เลยนะครับ เปอร์เซ็นต์ออกน้อยมาก มี 0 0 0 3 0 5 0 6 1 4 1 7 2 0 2 1 23 นะครับ 28 27 32 37 44 48 50 51 58 61 นะครับ แล้วก็ 66 72 91 92 96 นะครับโอ้เยอะมาก ต่อไปเป็นสถิติสุดท้ายนะครับ สถิติเลขออกปีมะเสง เลขปีมะเสงที่ออกมากที่สุดคือ 5 นะครับ ไล่ลงมาคือ 3 0 แล้วก็ 7 2 9 นี่เท่ากัน หลัก 10 0 มากสุดนะครับ 0 7 3 แล้วก็ 9 นะครับ 6 7 2 นี่ออกเท่ากัน หลักหน่วย 5 2 6 9 นะครับ 1 4 นี่น้อยสุดเท่ากัน สรุป ก็คือเอานับรวมกันนะครับ ตามความน่าจะเป็นของตัวเลขใน 6 สถิตินะครับ เด่นที่สุดคือ 0 แล้วก็ไล่เรียงตามลำดับลงมาคือรอง 2 3 6 7 แล้วก็ 9 นะครับ หลัก 10 หลัก 10 เด่นนะครับ ที่ออกมาก็คือ 3 2 แล้วก็ 6 รอง 7 0 8 นะครับ หลักหน่วย 6 กับ 0 นะครับ มากสุดแล้วก็ ลองมาคือ 1 2 5 8 9 นี่เท่ากันน้อยมาก แต่ว่าออกน้อยมาก 6 กับ 0 นี่โดดมานะครับ แล้วก็ต่อไป ที่เห็นที่เหลือว่าเขียนว่าเหลือที่มีในกำลังวันนี่ก็คือ เราตัดตัวที่ไม่มีในตารางกลุ่มเลขกำลังวันออกนะครับ ทั้งวันอังคารธรรมดาครับ วันอังคารข้างขึ้น หลัก 10 ก็จะเหลือ 3 2 6 0 นะครับ แล้วก็ลอง 7 8 หลักหน่วยเหมือนเดิมครับ 6 0 ลอง 1 2 5 8 9 สรุปนะครับต่อไปสรุป 2 ตัวบนน้อยปกติ หลัก 10 จะเหลือแค่ 6 0 3 แล้วก็ 2 นะครับ 6 0 3 แล้วก็ 2 ได้เรียงลงมา หลักหน่วย 6 กับ 0 ลอง 1 2 5 8 9 นะครับ ลอง 1 2 5 8 9 นะครับสำหรับ 7 ไม่มีแต่ว่าผมมีสรุปกันไว้ ชุดหนึ่งด้วยนะครับ มาต่อไปกันเลยครับ มานี่ครับสรุป นี่ครับ ก็จะได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 หางนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ตัดนะครับ 60 02 06 30 35 32 39 นะครับ ส่วน 2 ก็มี 20 29 7เอาไว้กันก็คือ 76 70 นะครับ เปอร์เซ็นต์ที่มันจะออกก็มีอยู่ นี่นะครับที่ผมเขียนไว้ ต่อไปจะเป็นเลขเด่น เลขรองแล้วก็เลขกันนะครับ ส่วนตัวสีเหลือง ตัวสีเหลืองเป็นเลขที่ไม่เคยออกนะครับ เลขที่ไม่เคยออก เลขที่ไม่เคยออกผมก็จะตัดออกเลยแล้วกันนะครับ สีเหลืองเนี่ยพวกนี้ นี่นะครับ ตัดออกไปเลย ตัดออกไปเลยเด่นสุดคือนี่นะครับ 60 35 60 35 60 35 02 06 นี่นะครับ ส่วนตัวกัน ตัวกันคือ 76 70 นะครับ นี่นะครับ ตัวกันคือ 76 70 60 02 06 35 นะครับ กัน 76 70 ส่วนต่อไปต่อไปก็จะเป็นเลขที่ตัวแอดเองนะครับ ชอบอันนี้ ชอบอันนี้ก็สรุปมาให้แล้ว นี่นะครับ ที่ตัวแอดชอบมีก็เหลือจาก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 จาก 11 ตัวก็จะเหลือ 5 ตัวนะครับ สีแดงคือแอดชอบมากสุดนะครับ 60 35 76 ที่แอดชอบนะครับ ใครจะตามก็ได้หรือใครจะไปตัดเอาตัวไหนชอบเลือกเอานะครับแอดชอบ 60 35 นะครับ 76 นี่นะครับ เน้นนี่นี่นี่นะครับ 3 ตัวนี้ 3 ตัวนี้สำหรับใครที่มาไม่ทัน ใครที่มาไม่ทันนะครับ ก็ดูสรุปไปเลยก็ได้นะครับ นี่สรุปไปให้แล้ว อย่าลืมนะครับ เป็นแค่แนวทางแล้วก็ความน่าจะเป็นจากสถิตินะครับ แต่เปอร์เซ็นต์มาก็เยอะอยู่นะครับนี่นะครับแล้วใครจะเอาวิธีนี่ก็ได้นะครับ วิธีที่เลขกำลังวันของเมื่อวานนี่เข้ากลุ่มเลขกำลังวันหลายนอยเลยนะครับ แต่สำหรับตัวผมผมจะเน้นนอยปกติบนอย่างเดียวนี่นะครับ กลุ่มเลขประจำวันเอามาให้ดูกลุ่มเลขประจำวันนะครับ นี่นะครับ วิธีจับก็คือนี่นะครับนี่จับจะเรียงก็อย่างเช่น58 53 7ทางตรงก็81 30 74อะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเรียงตามอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้นะครับ ถ้าใครเล่น3ตัวก็มีอย่างนี้ด้วยนะครับ อย่างนี้ก็มี แต่ที่ผมคัดมาให้ก็คือ ตัดเลขที่ไม่มีในกำลังวันออกนะครับ ที่ให้เหลือแล้ว ก็คือผมไม่รู้ว่าใครเข้ามาชมเยอะไม่เยอะนะครับ เพราะมันไม่เด้งขึ้นมาให้เพราะผมก็เพิ่งเริ่มไลฟ์เหมือนกัน ตอนนี้มีผู้ติดตาม 60 แล้วนะครับ สรุปใครที่เข้ามาก็ช่วยกดติดตามกดไลค์ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจจะได้รวบรวมสถิติดีๆ มาให้เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับ 6 สถิตินะครับ ย้อนหลัง 10 ปี ย้อนหลัง 10 ปีนะครับ จริงๆก็อยากจะทำลาวให้ด้วยนะครับ แต่ว่าหวยลาวมันจะไม่ค่อยออกในตารางกลุ่มตัวเลขประจำวันนะครับ มันเสี่ยงเยอะ ก็เลยเอาเป็นนอย แต่ถ้าใครสนใจนอยไหนก็ส่งคอมเมนต์หรือส่งอะไรทักมาได้นะครับ ว่าจะให้เอานอยไหน ส่วนมากมันจะออกนอยปกตินะครับ นอยวีแล้วก็นอยอะไรนะครับ นอยแรกที่ออก 4:30 นะครับ แต่ว่านอยปกติจะออกบ่อยสุด ปกติดีกว่าอันนี้นะครับ ใครเห็นแล้วก็วิธีจับ มันมีอยู่ในคลิปเก่าๆด้วยก็มีนะครับ วิธีจับที่ผมลงแรกๆเลย วิธีจับกลุ่มเลขประจำวันนะครับ นี่ครับ มาดูสรุปอีกทีนึงครับเลขใครชอบตัวไหนเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนะครับ สรุปกลุ่มใหญ่ กลุ่มใหญ่จะมี 60 02 06 30 35 32 39 20 29 นะครับ ตัวสีเหลืองก็คือมันเป็นเลขที่ไม่เคยออกนะครับ ในสถิติที่อยู่ใน 6 สถิติที่เลขออกนะครับ สีเหลืองคือตัดออกไปเลย ผมตัดออกไปเลย ส่วน 7 นี่ 7 ไม่มีไม่ค่อยมีในที่ออกนะครับ แต่ว่ามันมีเลขที่ออกบ่อยสำหรับวันอังคารนะครับ ก็คือ 70 กับ 76 แต่ 6 มันออกบ่อยแล้ววันนี้ผมชอบ 6 นะครับ 0 กับ 6 ก็เนี่ยสรุปแล้วก็เป็นนี่นะครับ เด่นวันนี้ก็จะเหลือ 5 หางนะครับ 5 ชุด 60 02 35 76 70 ใครจะกลับก็ได้นะครับ เผื่อเลือกสักตัวหนึ่งแต่ว่าที่บอกไว้คือแอดเน้น 60 35 แล้วก็ 76 นะครับ เพราะว่าน้อยปกติก็เดี๋ยว 6 โมงก็ไม่ได้แล้วมันต้องก่อน 6 โมง ก็สรุปนะครับ วันนี้นี่แหละครับเลขสรุป 60 02 35 76 70 นะครับ แอดชอบ 60 35 76 ใครชอบตัวไหนก็เลือกเอานะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ให้กับช่องด้วยนะครับ ก็จะพบกับช่อง เลขตัวเดียวก็เสียวได้นะครับ ทุกวันไลฟ์สดเวลา 17:00 น.นะครับ หรือ 5 โมงเย็น ส่วนคลิป short นะครับ ก็จะเป็นเลขกำลังวัน แล้วก็สรุปคร่าวๆตามสถิติลงให้ตอนเช้านะครับ ช่วงเช้าไม่เกินเที่ยง ก็คอยติดตามคอยดูกันได้นะครับ ไปคิดไปจับกันเอาก็ได้ใครชอบตัวไหน ตอนนี้ มีคนมาไหมครับ ตอนนี้กี่โมงแล้ว 15 นาทีใช้เวลาไลฟ์ไป 15 นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งไว้ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่าเผื่อใครมาเข้ามาดูก็นี่นะครับ สรุป ที่แอดชอบนะครับ นี่เขียนไว้ แอดชอบ นี่นะครับ 60 35 76นะครับ แต่ใจจริงก็ชอบ70ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าใครชอบก็ ลองดูนะครับเผื่อใครเข้ามาผมจะค้างไว้อย่างนี้ก่อนให้ เผื่อคนที่เข้ามาทีหลังนะครับ เผื่อคนที่เข้ามาทีหลัง จะไม่เห็นนะครับเดี๋ยวเขียนก่อนเดี๋ยวไม่รู้ นอยปกตินะครับ นอยปกติ นอยปกติ บนนะครับ นอยปกติบน นอยปกติบน นี่ครับให้ดูได้เห็นชัดๆเผื่อใครเข้ามาทีหลังอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามสำคัญนะครับสุดคือกดติดตาม กดติดตามเดี๋ยวผมพับเลขกำลังวันไว้ให้ด้วยก็ได้นะครับเผื่อใครจะเห็น เลขกำลังวัน เลขกำลังวันนี่นะครับเลขกำลังวัน จะเห็นไหมไม่เห็นนะมั้งครับเนี่ยเลขกำลังวัน เลขกำลังวันนี่นะครับ เลขกำลังวัน สำหรับนี่เลขกำลังวัน เลขกำลังวันนะครับ ขยับกล้องนี้ นี่ครับ มา ใครเห็นใครชอบนะครับ เฉพาะบนอย่างเดียวนะครับ ใจแอดก็ชอบ70เหมือนกันนะครับ60 70 76 35 มาครับสำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้นะครับ10กว่านาทีแล้วก็เผื่อใครจะไปเตรียมตัว เอาไปเป็นแนวทางเปรียบเทียบกับของตัวเองนะครับจะได้มีเวลาเพราะว่าใกล้จะ6 โมงแล้ว 5 โมงครึ่งแล้ว ครับสุดท้ายก็ฝากนะครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์สำคัญที่สุดคือกดติดตามให้ช่องหน่อยนะครับกดติดตามให้แอดหน่อยจะได้เป็นกำลังใจนะครับมีแรงทำหาสถิติมาให้ดูเป็นแนวทาง ให้มันเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงเหลือน้อยที่สุดนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามให้ช่องด้วยช่องตัวเดียวก็เสียวได้นะครับตัวเดียวก็เสียวได้ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ 17 นาฬิกา ครับสวัสดีครับ